สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มายนอิทขุมทรัพย์ชแนลนะครับแล้วเราก็มาสู่คอนเทนต์ทำอาหารอีกครั้งนะครับหลังจากที่หายไปหลายอาทิตย์เลยนะครับพอดีช่วงนี้เริ่มยุ่งๆมากๆนะครับเพราะว่าฉันเริ่มได้งานพาร์ทไทม์ด้วยนะครับแล้วก็ทาดีเซร์ด้วยมันก็เลยยุ่งทั้งวันเลยนะครับก็วันนี้ก็พอดีมีนัดกับเพื่อนว่าเออเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะกินชาบูน้ำำําดํากันก็เลยลองทําอีกเมนูหนึ่งก็คือ แซลมอนดองซีวครับอืมจะเป็นแซลมอนที่ดองซีวเกาหลีนี่แหละแคมยังไม่เคยกินนะก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติมันจะต้องออกมาอย่างไงเห็นเขาบอกว่ามันจะต้องออหวานๆเค็มๆมนะแคมก็พอดูส่วนผสมมาบ้างแล้วก็เดี๋ยววันนี้มาลองทําดูนะว่าจะเป็นยังไงซึ่งตอนนี้ดึกมากแล้วเพราะว่าแคมจะทําแล้วลองดองแบบข้ามคืนดูนะครับวันนี้เราก็จะมาทําตัวแซลมอนดองซีอุกันส่วนตัว ซิวไอชาบูน้ำดำเนี่ยเราค่อยมาทำอีกทีนะครับในรอบสถัดไปเนาะวันนี้เรามาทำแบบเมนูนี้กันก่อนลองดูว่ามันจะออกเป็นยังไงนะฉันเคยทำมาแล้วรอบหนึ่งอะแต่ชันจำอัตราส่วนอะไรไม่ได้แล้วนะครับซึ่งฉันก็ไม่ไม่รู้ด้วยว่าแบบนั้นมันอร่อยหรือเปล่านะครับวันนี้ก็เลยจะลองทำอีกรอบหนึ่งหลังจากไปดูไปทวนทุก,ท,กทุกอย่างมาก็หวังว่าจะสำเร็จนะ <c oughs> ไป ส่วนผสมที่ทําน้ําดองวันนี้ช่ก็จะใช้ซีิลเกาหลีครับนี่แล้วก็มิรินญี่ปุน่นแล้วก็มีเลมอนจุ้ยนะครับเพราะฉันไม่ได้ซื้อเลมอนเป็นลูกๆมานะนก็เลยว่าจะลองอดัดเดปด้วยการใช้น้ํเลมอนที่มีอยู่แล้วก็ตัวขิงกระเทียมพริกแล้วก็มีน้ําตาลแล้วก็เป็นงาช่างเคยเห็นบางสูตรอะเขาก็ใส่พวกผลไม้ด้วยนะ แต่แชมก็ไม่ได้ซื้อมาเหมือนกันแันก็ใช้ตัวนี้ดีกว่าเป็นน้ำผลไม้เข้มข้นนะครับก็ลองดูว่าจะเวิร์กไหมนะครั้งที่แล้วทําไปก็รสชาติก็ไม่ได้หนักมากแต่แชมก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบไหนที่เรียกว่าอร่อยแบบไหนที่ว่ายังไม่ถึงนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองทําอีกรอบหนึ่งก็จะให้เพื่อนชิมชิมกันดูว่าเออมันเป็นยังไงนะว่าฉันไม่เคยกินนะครับไปเริ่มกันเลย แชมป์ช่างใจว่าใช้สีพอไหมกลัวมันจะเป็นรสเผ็ดเข้าไปอ่ะเพราะว่ามันเป็นการต้มด้วยไง <S <S แค่ให้มันแบบเป็นสีเฉยๆมันไม่ใช่แบบเพื่อให้รสเผ็ดมันออกอ่ะใช่ว่าแค่นี้มันก็น่าจะเยอะมากแล้วนะสี่เม็ดนี่หัวหอมมชมป์ผ่าไว้ครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งแชมป์หักับข้าวไปแล้วนี่ก็ไปอีกครึ่งหนึ่งนะ ช่องนี้ชํ้ำได้งานเป็นพาร์ทไทม์เป็นคนช่วยในครัวนะครับชั้มก็เลยได้ฝึกโอกาสฝึกใช้มีดใช้อะไรไปด้วยนะครับตอนนี้เรายังทาช้าอยู่นะแต่ก็๋ยาจะฝึกให้มันแบบคล่องขึ้นแล้วก็เริ่มทำงานเริ่มเร็วขึ้นนะครับนี่เราก็เตรียมผักเสร็จแล้วเราก็ไปต้มน้ํากันไปตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมอ่า เราก็จะต้มน้ําด้วยการที่เราจะใส่ประมาณนี้น่าจะพอนะเพราะว่าเราทําทีเดียวเติมน้ําเราจะต้องต้มส่วนผสมทั้งหมดอ่าใส่น้ำไปอน,นี้ชั้นก็อีกแล้วนะสไตล์เราใส่ผงที่เราคิดว่าอะไรที่มันน่าจะอร่อยด้วยกันนะใส่นิดนึง่งความกลมกลม่อมใส่คัาสโอะด้วยผงปลาคัาสอือ ฉันจะทาการตวงส่วนผสมทุกอย่างด้วยไอ้นี่เคยท้าจิ้มนะครับเพราะถ้าช้อนนี่คงแบบนานแน่ๆว่าประมาณนี้นาจ,จะพอก็จะมีตัวเพวเล่ที่เป็นกิิงเหมือนเดิมสะดวกต่อการเก็บใช้นะ ออกมาก็เป็นน้ําตาลมันจะต้องเค็มเ็มหวานหวนะนก็ใส่น้ําตาลไปอน,นี้ลองก่อนสักช้อนครึ่งแล้วกันรอบนี้อาจจะต้องชิมไปด้วยนะรอบแรกจะไม่ชิมเลยทําตามอัตราส่วนนะมันก็เลยมันก็ยังโอเคนะมันก็ออกเค็มเค็มหวานหวานแล้วก็กลิ่นหอมหอม่ะมันต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมอ่ะต่อมาเราก็ใส่โชยุโชยุน่าจะเท่าน้ําอ่ะแล้วก็อ่า เราต้องเข้มข้นหน่อยนะม,มันจะหมดปะเนี่ยหมดก่อนมั้งทีนี้ก็จะใส่หอมที่มันเข็งๆไปหน่อยนะครับเอาความหวานจากหอมเติมเข้าไปอีกอแล้วก็เราก็จะเติมเลมอนไปตอนสุดท้ายสุดนะตอนนี้เราเอาไว้นี่ก่อนน้ำผลไม้ไป กท่ากับว่าเราได้ใส่แอปเปิลกับมะม่วงลงไปในนี้แล้วนะพอมันร้อนแล้วเราก็ใส่พวกผักิกหน้าตาเราจะเป็นประมาณนี้นะเราก็จะต้มให้มันร้อนแล้วเดี๋ยวจะปรุงไปชิมไปต่อนะครับหวานกินๆนะฉันอยากได้หวานกว่าน,นี้ต้องหวานไหลๆหรือเปล่า ต้มทุกอย่างให้สุกแล้วก็ลอมทิ้งให้มันเย็นนะครับพอมันเย็นปุ๊บเราก็จะมาใส่ในตัวเนื้อปลาแซลมอนกันนะนี่แซลมอนของเรานะครับแล้วแถมก็ว่าจะเอาเนี้ยหมักเป็นถ้วยใหญ่แต่แชมว่าจะหมักถ้วยเล็กด้วยนะครับไว้ชิมพรุ่งนี้เช้า กันว่ามันเป็นยังไงเนาะแล้วเหลียวอันนี้ให้เพื่อนกินพร้อมกันทีเดียวส่วนเรามากินอันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งเป็นท้องตรงนี้ใส่ลงไปเอาซักส่วนลอ,อย่างก็พอเนาะสามเอาส่วนที่เป็นเนื้อด้วย ก็เป็นเต่าอันนึงโอเคนี่อันเนี้ยเราก็จะไว้ชิมพร้อมกันทีเดียวตอนชาบูนะเสร็จอันนี้ยังก็จะชิมกันพรุ่งนี้นะเป็นตัวทดลองก่อนว่าเอ้ยมันโอเคไหมหรือยังไงเนาะว่าจะผ่านไม่ผ่านตอนนี้รอน้ําให้มันเย็นอย่างเดียวนะครับค่อยจะมาใส่อันนี้กันเพราะว่าถ้ามันร้อนอยู่เนี่ยมันจะสุกนะไม่ได้ไม่ได้รออีกนิดนึงนะก็เดี๋ยวใส่เสร็จ เข้าตัวเย็นพรุ่งนี้เรามารู้ผลกันนี่มาลองกันนะครับอืมกลิ่นไม่ได้หวานมากนะ มันสุกหรือเปล่านะลองดูนะครับโอ้มันแบบมันแข็งเลยนะตอนแรกอ่ะที่เราหั่นใช่ปะเนื้อปลามันจะน,นิ่มแต่พอหมักแล้วมันแข็งอะหรือเป็นเพราะมันโดนความร้อนนิดนึงปะอืมอืม อร่อยนะแต่มันไม่ออกเค็มแหละมันออกหวานอย่างเดียวอะจะเป็นอะไรไหมนะอืมอืมไอแปดแฮะพอข้ามคืนอะตอนช้ำชิมซอสอะชิมไอ้น้ำซีอิ๊วอะท้ว่ามันเค็มแล้วนะแต่พอ,อามาแช่นานข้ามคืนอะมันกลับหวานนะอืมอืออร่อยอนะ จะจำสูตรไม่ได้แล้วเพราะเรากินไปชิมไปปรุงไปหูแต่น้ำใช้ได้เลยอะ่ะอ,อร่อยมากอร่อยสุดๆมันหวานหอมอืมกินเล่นได้เลยหุดีอ่ะอร่อยอันนี้อร่อยกว่ารอบแรกของแชมป์ที่ยำําดเลยนะอืมอืม อร่อยมากเดนเดี๋ยวเรารอตอนที่เขามากินชาบูกันไว้เจอกันครับอยู่ได้เปล่าเฮ้ยหงค่ะไปกินกินรอบนี้ลองชิมเลยลองชิมแล้วก็ดูซิว่าเราชอบไหมสองคน come along. And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Going follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me. There is so much time to ไก่ไก่ยังไงไก่อ๋อไก่ยังเย็นไห้แล้วไปไปกินนทุกคนจะอยู่ในวอล์กไปมากินใหม่